อ้าว ไปเอาปลามาจากไหนล่ะตาแฮก
หนองหลังบ้านเฮานี่เด้มาสิอึดครับ
โอ้ มีแต่ปลาช่อนตัวนี่
ไม่ได้ช้อนชะเอา
ว้า ชะเอา ทำไงวะ
เขาวิทน้ำออกจากหนองนั่นแม่ลุง
อ๋อ วิทย์บ่อนะเหรอ
โดย
จนผมเก็บตาบช่วงหมดนี่
พ่อใหญ่แฮกเว้าไทยบ่เป็นก็ยังอยากเว้าเนาะ
เอามึงสิให้กูว่าจังไหนสนะกูเจ็บตาบช่วงกูเนาะ
อุ๊ย
เออตาแฮก ผมอยากให้ชิมขนมถ้วยเจ้านี้ดู รับรองถูกใจ อ่ะ แบ่งกันกับไอเตี้ยเด้อ
เอาเตี้ยชิมึงดู
แซ่บอีหลีตัวพ่อใหญ่แฮก
อ่า อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ขนมถ้วยมันถ้วยเท่าไหร่ครับ
ว้าย
โว้ยเว้าบ่ถืออีกแล้ว
โอ้ยตาแฮก นมถ้วย มันถ้วยบ่แพงดอก
ยูอาย
เอาเป็นไปน้ำกันแล้วบาดนี้
ไม่แพงไม่แพง
เจือน
ยัง
มึงสิเศร้าเป็นกระเทยอยู่ติ
เสียใจเด้อเป็นกระเทยเป็นมาแตะน้อยเท่าใหญ่แล้ว
แม่นจืน
แม่นเท่าก็สิบ่เศร้าเป็นกระเทย ตายไปก็สิเป็นผีกระเทยคือเก่า ถามเล่าด้วยเพิ่นสิเศร้าเป็นกระเทยบ่นั่น บ่เศร้าวันว่า นั่นเศร้าหาสแตกหยังว่าสั่นแล้วว่า
ว่าเราเศร้าเราก็เศร้าบ่ได้ดอกเราเป็นแห้งโพด เจิน
อะ
ต่อไปนี่กูแห้งสิบ่เงินอายก็พอ
บ่ต้องเงือด
กูแห้งสิเฮ็ดไต
เฮ็ดไส้แบบใดบอกกูมา
กูสิกินเหล้ามาเมาฟ้อนหน้ากระบวนแห่
เออ
ให้คนเบิดตำบลโนนสำราญฮู้จักว่าลูกพญกำนันทองเพชรเป็นกระเทย
ด่าถอดได้ไงเฮ็ดไส้
แม่น
แม่นแล้วมึงจะไปเงือด
มื้อนี้แห่งนี้หมอลำอยู่วัด
ขนาดใด
กูสิพากินเหล้ามาเมาฟ้อนอาหาร
ขนาดใดสิไปนั่น
เสียงอีสาน
กูบ่ไปนะมึง
เป็นหยัง
กูสร้างบักแพ้หัวลาน ให้ปล่อยฝ่ายเป็นพระเอกกูจังสิไปเบิ้ง
อีหามคือเว่าถือใจกูแท้
อันผู้ชายที่ใดที่ใดมาเห็นข่อยเขาก็บ่จีบ เขาหาว่าข่อยหน้าตาขี้ร้ายค่ะ อ่าแบบหนูนี่ผสมเทียมได้บ่จ้า
เจ้าน่ะไปเฮ็ดอีหยังซุมื้อนี่คือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา
ช่วงนี้นี่ช่วงเฮ็ดเงินไหน
โอ้เร่งทำยอดไว้สันเถาะ
แม่น
เออแม่นล่ะเนาะฟ้าไม่ฝนไม่เลยถือโอกาส
เจ๊จุง เจ้าอย่าไปอิจฉาเขาโทษ ขนาดค่อยนี่จบปสี่ค่อยยังเฮ็ดงานชั้นสูงได้เลย
เฮ็ดอีหยังล่ะ
แย่ไข่มดแดง
แย่ไข่มดแดง
มื้อต่อไปหันค่อยก็ไปต่อยแมงจักจั่น เก็บแมงจินนูน
ต้อยจักจันเก็บแมงจีนูน สูงอีหลีเนาะ
แม่น
เออ เจ้าอย่าลืมขึ้นมาแง้วเฮียนเจ้ามาขายข่อยน้ำเด้อเด้อ ต้นข้าวไอ้ต้นข้าว